ลูกของฉันเสียชีวิตไปตั้งแต่ยังเด็ก ตอนลูกเสียฉันแทบเป็นบ้า ฉันนอนร้องไห้คิดถึงลูกทุกวัน บางวันฉันก็อยากจะตายตามลูกไปให้มันจบๆ แต่มีสิ่งหนึ่งมาทำให้ฉันเปลี่ยนใจ ในคืนหนึ่งฉันฝันถึงลูก เขามาเข้าฝันฉันแล้วบอกว่า ถ้าฉันจับเด็กผู้หญิงมาฆ่า และเอาเลือดมาอาบร่างของลูก เมื่อครบร้อยคน ลูกของฉันจะฟื้น ฉันเก็บศพลูกไว้ จนร่างลูกของฉันเหลือแต่กระดูก จากนั้นฉันก็ตื่นมาด้วยความหวัง ที่จะหาเด็กให้ครบร้อยคน มาเซ่นไหว้ดวงวิญญาณของลูกฉัน ตอนนี้ถึงแม้ว่าลูกของฉันจะเหลือแต่กระดูกแบบนี้ แต่ฉันมั่นใจว่าถ้าฉันหาเด็กผู้หญิงได้ครบร้อยคนเมื่อไหร่ เลือดเนื้อหนังของลูกของฉันจะกลับมาแบบเดิม รอแม่แป๊บหนึ่งนะจ๊ะลูก อีกไม่นานลูกของแม่ก็จะได้กลับมาเป็นคนแล้ว ตอนนี้แม่ฆ่าเด็กไปเก้าสิบแปดคนแล้ว เหลืออีกสองคนเท่านั้นจ้ะลูก อดใจรอหน่อยนะ ที่นี่ที่ไหนเนี่ย ทำไมฉันถูกจับล่ามโซ่ไว้แบบนี้ ใครก็ได้ช่วยด้วย ช่วยด้วย ปล่อยฉันออกไปที ช่วยด้วย ฟื้นแล้วเหรอจ๊ะ นี่คือคุณน้าที่อยู่บ้านตรงข้ามหนูนี่นา ใช่แล้วน้าจับหนูมาทำไมเหรอคะ ปล่อยหนูไปเดี๋ยวนี้นะ หนูขอร้อง ถ้าลูกของฉันยังมีชีวิตอยู่ ก็คงจะอายุเท่าเธอนี่แหละ คุณน้าจะทำอะไรหนูเหรอคะ ปล่อยหนูไปเถอะนะคะ หนูไหว้ล่ะ หนูอยากกลับไปหาแม่ ถ้าคุณน้าปล่อยหนูไป หนูสัญญาว่าหนูจะไม่ฟ้องใคร ฉันปล่อยไปไม่ได้หรอก เพราะฉันต้องเอาแกมาเซ่นไหว้ดวงวิญญาณของลูกฉัน ย่า นี่แน่ เป็นไงจ๊ะลูก เด็กคนที่เก้าสิบเก้า แม่จะเอาเลือดของมันมาอาบให้ลูกนะ เราจะรออยู่แถวนี้แหละ ทางเปลี่ยวดี เดี๋ยวสักพักก็คงมีเด็กเดินผ่านมา วันนี้เราไปเรียนพิเศษมา ครูปล่อยเลทอ่ะ ดูสิกลับบ้านค่ำเลย มีคนผ่านมานั่นแล้ว โอ้ย คุณน้าเป็นอะไรหรือเปล่าคะ เดี๋ยวหนูช่วยประคองลุกนะคะ ขอบใจมากนะจ๊ะหนู คุณน้าเป็นอะไรมากไหมคะเนี่ย น้าแค่หน้ามืดจ้ะ หนูช่วยไปส่งน้าที่บ้านหน่อยได้ไหมจ๊ะ บ้านของน้าอยู่ใกล้แค่นี้เอง แต่ว่าแม่ของหนูเขาสั่งห้ามไม่ให้ไปไหนมาไหนกับคนแปลกหน้านะคะ หน้าตาของน้าดูเหมือนคนชั่วเหรอจ๊ะ น้าไม่ทำอะไรหนูหรอกจ้ะ ก็ได้ค่ะ หนูมาส่งคุณน้าถึงบ้านแล้ว ถ้าอย่างนั้นหนูขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ จะรีบไปไหน คุณน้าจะทำอะไรเหรอคะ ฉันจะเอาชีวิตที่หนึ่งร้อยของแก มาเซ่นไหว้ดวงวิญญาณของลูกฉันยังไงล่ะ ไม่นะคะ ตายซะเถอะ นี่แน่ ลูกแม่คนที่หนึ่งร้อยแล้วนะ ฟื้นขึ้นมาสิจ้ะลูก ลืมตาสิ ทำไมลูกไม่ฟื้นนะ ลูกแม่แม่ทำเพื่อลูกขนาดนี้ ทำไมลูกไม่ฟื้น